สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโกซีนเอ็ก
มาอีกแล้วสายการกินมาอีกแล้ว วันนี้ครูปิ๊กจะพาเพื่อนๆ ไปชิมอาหารอิตาเลียนที่ร้านมามะเมีย แถวแม่โจ้นี่เองไปกันเลยครับ
นี่ไงชื่อร้านมามะเมีย มีพิซซ่าพาสต้า มาเลยมาเลยแถวแม่โจ้อร่อยเหาะอร่อยเหาะ ร้านอาหารอิตาเลียน สวัสดีครับปิ๊กโกซีนเองวันนี้ครูปิ๊กจะพามาจากนะ กับร้านอาหารอิตาเลียนดีๆใกล้บ้านนะครับแถวแม่โจ้นี่เองอร่อยมากเลยนะครับ ชื่อว่าร้านมามะเมีย ตรงนี้ก็จะมีพิซซ่ามีพาสต้ามี ทิรามิสุอร่อยมากเมื่อวานซื้อไปแล้ว3ชิ้นอร่อยมากเลยเข้าตรงนี้หาง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า มาจากทางแม่โจ้นะครับก็ตรงมาไปสามารถไปยูเทิร์นได้แต่ถ้ามาจากในเมืองนะครับก็มาตรงนี้นะครับตรงปั๊มนะครับตรงข้ามปั๊ม สีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาได้เลยตรงนี้หาง่ายมากนะครับเจ้าของร้านใจดีนะครับเปิดแต่ว่าหยุดทุกวันพุธนะครับ เปิดเนี่ยครับเวลาเปิด พอเข้ามาถึงในร้านนะครับบรรยากาศดีมากเลย ดูการจัดแต่ง เรียบร้อยโออาสวยงาม บรรยากาศให้ความเป็นอิตาเลียนมากที่สุด นะดู ภาพจากผนัง มีความเป็นอิตาเลียนมากการจัดห้องต่างๆ พอเรามาถึงปุ๊บ มีขนมต่าง มาแล้วพิซซ่าเมนูแรกที่เราออเดอร์ ตอนนี้ก็กินรองท้องไปก่อนเดี๋ยวจะรอเมนูหลัก ก็คือ สเต็กแซลมอน แล้วก็ มีสปาเกตตี้ เดี๋ยวรอดูกันตอนนี้กินพิซซ่ารองท้องไปก่อน นี่ไงมาแล้วพิซซ่าซาลามี่น่าลองน่าลองไหมครับน่าลองไหม ลองดูกันนะครับ เวลาเราไปทานอาหารอิตาเลียนหลายคนอาจสงสัยนี่คืออะไรนี่คือซอส จะเป็นพริก ตรงนี้ แล้วก็เราก็สามารถ ทานกับสิ่งที่เขาเสริมได้แต่แรกอันนี้คือพริกที่ครูปิ๊กเทเมื่อกี้นี่ไง นี่เทมา แล้วครูปิ๊กก็ จิ้มมีรสชาติออก ของกลิ่นพริกนะแซ่บ ครูปิ๊กจะกินให้ดูนี่ไง ซาลามี่อร่อยมาก รสชาติดีเลย มาลอง มาลอง มาลองกันนะครับ มาแล้ว มาแล้ว สปาเกตตีน่ากินเชียว มีชีสด้วย อยู่ข้างๆ มีชีสด้วย น่าอร่อย รสชาติเป็นไงนะ เดี๋ยวจะแอบชิมก่อน นี่ไง โรยชีสเรียบร้อยแล้ว สปาเกตตีพามาดอ พามาดอภาษาอิตาเลียนที่แปลว่ามะเขือเทศนั่นเอง โอ้ น่ากินมาก มาลองกันนะ มาแล้ว มาแล้ว สำหรับอันนี้ของครูปิ๊ก เป็นแซลมอนสเต็ก น่ากินมากเลย เสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายแล้วก็สลัด ตรงนี้มีมะนาวบีบแก้เลี่ยนตรงนี้ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวจะลอง นี่ไง ครูปิ๊กก็จะลองเฟรนช์ฟรายเป็นอันดับแรก นี่ นี่ไง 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 เฟรนช์ฟรายร้อนๆ น่าอร่อยมาก ดูสเต็กชิ้นโตเลย แล้วก็มีสลัด ครบเซตเลยจานนี้ มากันได้เลยที่มามะเมีย สนใจทักมา เดี๋ยวครูปิ๊กปักหมุดให้
เป็นไงกันบ้างครับ เพื่อนๆ ให้กี่ผ่านเอ่ย ครูปิ๊กให้ 3 ผ่าน ผ่านฉลุยเลย อร่อยมากเลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนาน ขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ